เชื่อว่าทุกคนได้ยินเกี่ยวกับโครงการโซลาร์สูบน้ำเพื่อเกษตรกรรม ที่เป็นโครงการที่สำคัญ และมีความหมายสำคัญต่อการพัฒนาพื้นที่เกษตร และส่งเสริมการใช้พลังงานที่สะอาดในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโครงการนี้อย่างละเอียด และเห็นถึงความสำคัญและผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นในพื้นที่เกษตรของเรา โครงการโซลาร์สูบน้ำเพื่อเกษตรกรรม เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win ที่กระทรวงพลังงานเร่งขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานที่สะอาด ในพื้นที่เกษตร ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และมีความหมายต่อการพัฒนาพื้นที่และเศรษฐกิจของชุมชนเกษตรครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโครงการนี้ที่พื้นที่ที่มีศักยภาพในการดำเนินโครงการในเมืองพิษณุโลก นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้เดินทางไปเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านหาดไก่ ต้อยที่ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ในการใช้พลังงานสะอาดในกระบวนการผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และลดการปล่อยก๊าซโคสองอย่างมาก ผลิตภัณฑ์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของวิสาหกิจชุมชนนี้ ได้รับความสนใจและความยินดีจากตลาด ซึ่งได้รับตราสัญลักษณ์ ผลิตภัณฑ์ชุมชนลดใช้พลังงาน และมาตรฐานต่างๆ ทั้งอย.เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพ และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปห้าดาว ทำให้เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งสามารถสร้างรายได้เฉลี่ย สองจุดห้า ล้านบาทต่อปี การใช้พลังงานสะอาดในกระบวนการผลิตนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุน และสร้างรายได้เท่านั้น แต่ยังมีผลประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยถ้าเราเทียบกับวิธีปกติการผลิต หนึ่งห่อขนาด หนึ่งพัน กรัมจะสามารถลดการปล่อยก๊าซโคสองได้ ศูนย์จุดห้าเก้า กิโลกรัมโคสอง ซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ไม่เล็กน้อยสำหรับสิ่งแวดล้อมของเรา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเดียวที่เราจะพูดถึงวันนี้ นายอรรถพลได้เดินทางไปยังบึงบ้านโนนที่มีศักยภาพในการดำเนินโครงการโซลาร์สูบน้ำเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win ที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรใช้พลังงานสะอาดในการทำการเกษตร บึงบ้านโนนมีความจุแหล่งน้ำที่มากถึง สามแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร ซึ่งสามารถปลูกพืชได้กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ไร่ทั้งข้าว อ้อยมันสำปะหลังและไม้ผลต่างๆ คาดว่าจะสามารถสร้างผลประโยชน์ให้เกษตรกรได้เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่ง ล้านบาทต่อปี และลดการใช้น้ำมันในเครื่องสูบน้ำได้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตร หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าแสน บาทต่อปี กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องให้วิสาหกิจชุมชนนี้ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการสร้างโอกาสให้ชุมชนเกษตรมีการยกระดับเศรษฐกิจ และใช้พลังงานที่สะอาด นโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลกระทรวงพลังงาน ได้เร่งหาพื้นที่ที่มีศักยภาพเพื่อนำมาดำเนินโครงการติดตั้งระบบโซลาร์สูบน้ำเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรได้มากขึ้น จากการใช้พลังงานสะอาดในการสูบน้ำ ซึ่งจะช่วยลดการใช้น้ำมันได้มากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อปี หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าแสน บาทต่อปี โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมการใช้พลังงานที่สะอาดในภาพรวมของประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ไทยบรรลุเป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพูดถึงการใช้พลังงานที่สะอาดและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในพื้นที่เกษตร คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่า มันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของเราในทางไหน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการส่งเสริมการใช้พลังงานที่สะอาดในพื้นที่เกษตร มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางความคิดเห็นของเราเลยนะครับค่ะ